อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลา สถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ ถ้าหากจะพูดถึงนักเตะทีมชาติสเปนหรือทัพกระทิงดุชื่อของดาบิด บีย่าคงต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆแน่ เพราะนี่คือดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติสเปนลงสนามไป เก้าสิบแปด นัดยิงไป ห้าสิบเก้า ประตู ส่วนชีวิตการค้าแข้งในระดับสโมสรช่วงพีคๆก็ดูยิ่งใหญ่เกรียงไกลอยู่กับทั้งบาเลนเซีย บาซ่า แอตมาดริดเป็นต้นก่อนที่ช่วงบั้นปลายอาชีพจะย้ายไปโกยเงินดอลลาร์กับนิวยอร์กซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐและก็ปิดท้ายอาชีพค้าแข้งก่อน retire กับวิสเซลโกเบ้เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าสกายเลอร์บาดิโลวัย ยี่สิบสอง ปีอดีตเด็กฝึกงานสโมสรนิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี อยู่ๆก็ออกมาแฉว่าตอนปี สองพันสิบแปด นั้นเธอได้เล่าเรื่องราวว่าตอนนั้นเนี่ยฉันก็แบบว่าได้รับตัวเข้าไปฝึกงานที่นี่นะคะก็เลยคิดว่าที่นี่เนี่ยมันเหมือนเป็นโอกาสครั้งหนึ่งของชีวิตเลยสิ่งที่ซึ่งสิ่งที่หนูไปทำหนูก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่หนูได้รับคือดาบิด บีย่าแตะอังหนูทุกวันเลยชอบลูบชอบคลำมีหนำซ้ำเนี่ยเจ้านายหนูยังมาบอกหนูว่ามันเป็นการแหย่เล่นไม่ได้ social harassment อะไร ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมต่อมาได้มีการเปิดเผยชัดเจนว่าหัวหน้าที่ดูแลเรื่องเด็กฝึกงานชื่อเควินติสเตนอายุ สามสิบแปด ปีรองหัวหน้าชื่อเมลวินแพมโพนาวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งทั้งคู่นะครับกำลังตกเป็นจำเลยของสังคมว่าทำไมไม่ดูแลเด็กในสังกัดให้ดีๆนอกจากนี้นะครับผมบาดิโลยังเล่าต่ออีกว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เธอไปหยิบของในล็อกเกอร์ห้องแต่งตัวก็โดนดาบิด บีย่าเข้ามาสะง้อสะแงะล้วงแคะแกะเกานมซึ่งเธอนะครับเล่าถึงเรื่องนี้ว่าคือหนูจะบอกยังไงดีอ่ะคือลุงบีย่าเขาชอบดึงแขนหนูไปแล้วก็บอกกับหนูว่าพี่รักหนูนะจ๊ะเนี่ยเขาชอบมาบอกแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้กับหนูประจำเลยอ่ะลุงประยุทธ์เอ้ยลุงบีย่าเนี่ยบอกกับคนอื่นว่าเขารักหนูเขาชอบหนูแล้วเขาอยากได้หนูเขาตะโกนลั่นห้องว่าเขารักหนูแล้วถ้าเมลวินที่เป็นแบบหัวหน้าหนูเนี่ยยืนอยู่เขาจะบอกว่าเขารักหนูเหมือนกันคือจะสวิงกิ้งกูเหรอยังไงอ่ะและที่น่าแปลกใจคือตอนที่มันบอกรักหนูเนี่ยคือลูกๆตาแป๋วๆตาใสๆมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแต่ลุงย่าก็ยังมาบอกรักฉันน่ะฉันน่ะทำงานตัดเทปกาวหันหลังให้ดาบิบีย่าแต่อยู่ๆก็ลุกขึ้นเอาอะไรแบบแข็งๆดุนๆมาตุนหลังอ่ะดุนหลังยังไม่พอยังดันหนูไปที่มุมอ่ะจากนั้นก็มากระซิบข้างหูด้วยนะว่าเฮ้ยหนูต้องระวังผู้ชายเมืองนี้ดีๆนะลูกนะระวังไว้ให้ดีๆซึ่งเชื่อไหมว่าหลังพูดเสร็จเขาก็ปล่อยหนูหนูมองหาหัวหน้าใหญ่เลยให้ตายเถอะแต่หัวหน้าเนี่ยเห็นทุกอย่างแต่ยืนเฉยเลยเฮียและลุงบีย่าเนี่ยนะชอบมาถามหนูเหลือเกินว่าชอบดื่มอะไรจะหนูจ๋าทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยคือหนูเพิ่งยี่สิบขวบไงกำลังใสๆอ้อๆวัยขบเพาะเลยหนูก็เลยตอบไปว่าหนูไม่ดื่มค่ะแต่เขาเนี่ยก็ยังจะมาตามตื้อบังคับให้หนูกินให้ได้เลยคือจะมอมอ่ะใช่ไหมเขาถามต่อตลอดอะว่าจะซื้ออะไรให้บ้างนะจะซื้อให้เขาอยากให้หนูไปปาร์ตี้ที่บ้านเขาซึ่งหนูมองไปที่เมลวินแล้วก็บอกว่าเอ่อคือนี่มันไม่ปกติเลยนะการมาพูดกับผู้หญิงแบบนี้อะหนูถามเจ้านายไปว่ามันไม่โอเค แต่เจ้านายเนี่ยกลับมาบอกว่าเอ้ยบีย่าก็แค่ถามเฉยๆเอาล่ะครับที่พูดไปนั่นคือทางฝ่ายหญิงฮะชาวขอบสนามที่เห็นอย่างไรก็ตามใจคุณผู้ชมเลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ถ้าว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นว่าแล้วนะครับผมเราก็มาให้ความยุติธรรมมาฟังความทางฝ่ายชายผู้เสียหายอย่างดาบิด บีย่าวัยสามสิบแปดปีกันบ้างครับซึ่งเรื่องนี้นะครับผมดาบิด บีย่าในวัยสามสิบแปดปีไม่ออกมาพูดเองแต่ให้โฆษกออกมาพูดไว้ว่าคือผมขอเรียนแจ้งตามนี้นะครับว่าตั้งแต่อยู่ในวงการมาเนี่ยดาบิด บีย่าไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเขาเห็นด้วยถ้าจะมีคนกล้าออกมาพูดในเรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งตอนที่ดาบิด บีย่าทราบเรื่องนี้เขาออกจากทีมนั้นมานานสองปีแล้วนะผมกำลังจะบอกว่าบีย่าพร้อมได้รับการสืบสวนสอบสวนนะครับและบีย่าก็มั่นใจมากว่าเรื่องราวพฤติกรรมทั้งหมดที่ได้ยินนั้นนี้ไม่เป็นความจริงในขณะที่ทางฝั่งสโมสรนิวยอร์กซิตี้นะครับผมออกแถลงการเช่นกันซึ่งก็ยอมรับว่าสิ่งที่บานิโลพูดมามีมูลเพราะมีพนักงานในองค์กรทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมและผิดจากกฎของสโมสรจริงซึ่งจะเป็นพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้แต่อย่างไรเสียทางสโมสรไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นคือดาบิด บีย่าดังนั้นเรื่องนี้ต้องตามกันต่อไปยาวๆความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นบีย่าอาจจะผิดจริงหรือผู้หญิงหิวแสงงานนี้เดี๋ยวได้รู้กันแน่ครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ